สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ครับเราก็จะมารีวิวเต็นท์กันนะครับว้าวเดี๋ยวเราจะมาเปิดเต็นท์กันเลยดีกว่านะครับ
ใช่แล้ว
ว้าว
ว้าวเต้นสวยมาก
ว้า ว ใช่ ใช่เออเปิดไม่ได้โอเค โอเคเข้าไปกัน โอ้
ว้าว
ว้าวเต็นท์นี่มันช่างดีเหลือเกินอ่ะ
มีเสือด้วย
ใช่ อ่ะแก๊สปิดปิดปิดซิป
เออเจ๋อโอ้ย
มา มันจะปิดยากไหม
เออ ปิดยากหน่อย
นี่ ระวังซิปขาด
ต้องปิดเบาๆ
เออต้องอย่างนั้นแหละ
ต้องจับไปด้วย
จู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  ได้แล้ว เออ เอื้อมจนหยดสุดท้ายเลยที่สุดแล้วก็ได้เต็นท์มาแล้ว
ว้าว
เราจะไปอยู่ในเต็นท์กันเย้
ใช่
นี่มันจะเกี่ยวทำไมนี่
ก็เขาเอาไว้แขวนโคมไฟ
นี่ อ๋อใจแล้วนี่ครับมีตุ๊กตาด้วย ครับแล้วก็มีตุ๊กตาน้องควายสุดแสนน่ารักนะจ๊ะ
นี่อันนี้ก็เปิดได้
รู้แล้วอย่าเพิ่งเปิด มันสามารถเปิดได้เลยนะ
แต่มันเปิดไว้แล้ว
น้องควายน้องควายนี่สามารถแย่รูจมูกได้ด้วย นี่นี่นี่ควายอย่างนี้สิดู โอ้ย แค่แค่แค่ โอเค วู้ฮู้
มีเสือด้วย
ใช่ ดูสิทุกคนมีเสือด้วย
ตาเอาเสือมาวาง
ใช่แต่ผม โอเคลาไปก่อนบ๊ายบาย